สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพไอซ์เบิร์ก และไอแคลเซียมพลัส
กลับมาอยู่คิวต่อครับคุณผู้ชมครับในรายการคนใจสปอร์ตนั่นเองครับช่วงที่ 2 ของเราครับได้เวลาดูเยาวชนไทยบ้างดีกว่าครับแต่อย่างที่บอกไปครับว่าช่วงนี้เนี่ยนะฮะกระแสของ badminton เนี่ยกำลังมาแรง ตั้งแต่น้องเมรัชนกเนี่ยนะครับเขาคว้าแชมป์ได้ แล้วก็สร้างชื่อเสียงประเทศชาติของเราเนี่ยนะครับเยาวชนไทยน้องๆหนูๆคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะฮะก็สนับสนุนให้น้องๆเนี่ยไปตี badminton กัน ล่าสุดครับรายการของเราพาคุณผู้ชมไปรู้จักน้องคนนี้ดีกว่า น้องภูริ ดาราหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเพราะน้องคนนี้ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะครับและน้องเขาไม่ได้แบบตีแบดแบบไก่กาอาราเล่นี่เขามีดีกรีนะครับเป็นถึงว่าที่มือวางอันดับหนึ่งนะฮะในรุ่น 12 ปีคุณผู้ชมครับ เราไปดูดีกว่า ผมเชื่อว่าเด็ก 12 ปีเนี่ยนะฮะที่เป็นมือวางอันดับหนึ่งเนี่ยต่อให้ผู้ใหญ่ตีเนี่ยนะครับ ยังเหนื่อย โดนเขาโยกเหนื่อยเลยนะน้ำหนักมันได้ ไม่ธรรมดาคุณผู้ชม ลองดูดีกว่าครับน้องภูริครับในช่วงของเราช่วงที่ 2 ครับ กับเด็กไทยใจสปอร์ตครับ
เด็กไทยใจสปอร์ตของเราในวันนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมมากันที่ MT Arena ลำลูกกาคลอง2ครับ เพื่อมาพบกับหนุ่มน้อยนัก badminton ที่มีดีกรีเป็นถึงมือวางอันดับหนึ่งของประเทศเลยนะครับ ย้ำนะครับว่ามือวางอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ น้องคนนี้ครับเขาอยู่ในรุ่นอายุ 12 ปี นั่นก็คือน้องภูริธัชอารี หรือชื่อเล่นว่าน้องภูริครับ ในวัย 12 ปีคนนี้เนี่ยนะครับ น้องเขาเคยปะทะกับผู้ที่มีฝีมือสุดยอดกับนัก badminton อดีตมือวางอันดับหนึ่งอย่างลีซองเหวยมาแล้วด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อภูริธัชอารีครับ อายุ 12 ปีครับ เริ่มเล่นตั้งแต่อายุ 6 ขวบครับ ก็ครูแม็กก็เริ่มสอนจับไม้แบตว่าจับยังไงครับ เริ่มตีครับ
น้องภูริธัชเนี่ยเริ่มเรียนแบด กับผมเนี่ยตั้งแต่อายุ 6 ปีนะครับ ก็ ในตัวเด็กมีความสนใจในทางด้านกีฬา badminton เป็นทุน แล้วก็มีความสนใจค่อนข้างที่จะมากในเป็นพิเศษนะครับ จึงทำให้น้องเนี่ยมีพัฒนาการในการเล่นกีฬา badminton ที่ ค่อนข้างพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็ว และมีการก้าวหน้าพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ ครับ
ตอนแรกอยู่บ้านไม่มีอะไรทำครับเห็นมันว่างครับ ก็เลยมาเล่นครับ รู้สึกสนุกดีครับอยากเล่นต่อวันแรกมาเล่นก็เริ่มติดใจก็เลยมาซ้อมต่อครับ
เริ่มตอน7ขวบนะ6ขวบจะย่าง7ขวบนะครับก็คือจะนี่ก็ประมาณ5ปีกว่าครับคือก็คิดว่าในปัจจุบันเนี่ยเด็กๆมีข่าวเรื่องการติดเกมกันเยอะเราคิดว่าการส่งเสริมให้ลูกของเราเล่นกีฬาก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่จะ ทำให้มีผลต่อทางด้านสุขภาพด้วยอะไรเงี้ยครับตอนแรกเราตั้งใจแค่ว่าให้ไป เหมือนออกกำลังกายมากกว่านะครับก็ พอมีเรียนไปสักระยะหนึ่งมีการแข่งขันครูแม็คก็ส่งการแข่งขัน น้องเขาก็เข้าร่วมแล้วก็ หลายๆรายการพอเข้าการแข่งขันแล้วมีการพัฒนาการทางด้านการเล่น badminton ไปทางที่ดีเราก็สนับสนุนมาเรื่อยๆนะครับ
ฝึกทางด้านการตีครับทางด้านความคิดครับว่าจะทำไงให้เอาชนะคู่ต่อสู้ได้ครับ ฉลาดครับออกลูก ได้เปรียบเขาเกือบทุกลูกครับ เลยทำให้ชนะในเกมการแข่งขันครับ
จุดเด่นของเขาเนี่ยคือเป็น ถ้าพูดถึงเกม badminton เราบอกแล้วว่าคือเกม รูปแบบในการเล่นที่เราสอนเขาและวางให้เขาเนี่ยเขาจะค่อนข้างเป็นเด็กที่พลิกแพลงได้อยู่ตลอดเวลา ไม่ได้บอกว่า สอนเป็น pattern 1 pattern ที่2 pattern ที่3และเขาจะต้องอยู่ยืนอยู่ในเล่นหรือว่าเล่นเกมใน pattern ที่1 2 3พอเราบอกให้เขาพลิกแพลงเขาสามารถทำได้ทันที นี่คือสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกได้ถึงว่านอกจากที่มีความฉลาดแล้วตัวนักกีฬาเองมีความเฉลียวด้วย ถ้าอัปเดตปัจจุบันจริงๆผม ก็คือ ranking ของเขาก็คืออันดับหนึ่งของประเทศ ในรุ่น 12 ปี
คุณผู้ชมครับอยากเห็นแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าลีลาของน้องภูริผู้มีดีกรีเป็นถึงมือวางอันดับหนึ่งของประเทศไทยในรุ่น 12 ปีนี้นะครับลีลาการตี badminton ของน้องเขาจะเจ๋งแค่ไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูลีลาของน้องภูริกันเลยดีกว่าครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชมครับกับลีลาการตี badminton ของน้องภูริ ตีได้สูสีกับโค้ชที่เป็นผู้ใหญ่กว่าได้อย่างสบายๆเลย สมกับเป็นมือวางอันดับหนึ่งของประเทศจริง ๆ เลยนะครับและด้วยความเก่งกาจสามารถของน้องภูริทำให้ในปัจจุบันนะฮะน้องภูริได้รับเลือกจากทาง SCG ให้เข้ามาอยู่ในทีม เพื่อดูแลและพัฒนาด้าน badminton ให้กับน้องภูริ เพื่อเป็นการสานฝันในวงการกีฬา badminton อาชีพ รวมไปถึงการเป็นตัวแทนทีมชาติไทยในอนาคตอีกด้วยครับ
ณวันนี้เนี่ยเป็นเยาวชนที่มี ความสำเร็จ ค่อนข้างสูงมากนะครับตั้งแต่8 ขวบ 10 ขวบ จนปัจจุบันถึงอายุ 12 ขวบ ปัจจุบันเนี่ยก็เราได้ ส่งต่อให้ไปกับทาง SCG Academy badminton เขาเนี่ยได้นำภูริธัชนะครับไปฝึกซ้อมต่อ ซึ่งจะเป็นกระบวนการในการสร้างนักกีฬา badminton เพื่อสู่เป้าหมายก็คือเยาวชนทีมชาติหรือทีมชาติต่อไป
ตอนนี้เนี่ยก็มีหน่วยงานของเอกชนองค์กรหนึ่งก็คือ SCG Badminton Academy เนี่ยเข้ามาสานต่อช่วยสานต่อนะครับก็คือ น้องเริ่มไปฝึกที่ SCG Badminton Academy เนี่ยตอนเดือนมีนาเมษาที่ผ่านมาเนี่ยโดยการคัดเลือกผ่านการคัดเลือกของ SCG Badminton นะครับ SCG Badminton เนี่ยก็สนับสนุนเยาวชนของทั่วประเทศไทยนะครับในการส่งเสริมเพื่อจะมีการก้าวไปสู่แข่งขันระดับนานาชาติหรือต่างประเทศ
ได้เพื่อนได้มิตรภาพครับได้ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ สุขภาพแข็งแรงขึ้นครับ ดีครับ
badminton เนี่ยนอกจาก เล่นกีฬาเนี่ยสุขภาพแข็งแรง เรื่อง badminton เนี่ยเป็นการกีฬาที่ค่อนข้างจะใช้ปริยานไหวพริบนะครับก็คือฉะนั้น เรื่องสติหรือว่าการสมาธิต่างๆเนี่ยมีส่วนสำคัญมากกับการเล่นกีฬาน้องครับ
อยากฝากผู้ปกครองหรือว่านักกีฬาหรือว่าเด็กทุกๆคนนะเยาวชนทุกๆคนขอให้เข้ามาตรงในส่วนของเรื่องมาออกกำลังกายกันก่อนนะครับ พอมาออกกำลังกายเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าน้องคนไหนมีเรื่องของ ความสามารถพิเศษทางด้านกีฬา badminton โดยเฉพาะเนี่ยทางผู้ฝึกสอนทางคณะทีมงานผู้ฝึกสอนเราก็จะเล็งเห็นปุ๊บแล้วพยายามจะจับขึ้นมาทำให้เป็นเข้าสู่กระบวนการเป็นนักกีฬามากขึ้นแต่อย่างน้อยๆเลยเนี่ยคุณ สิ่งที่ได้จากการเล่นกีฬาไม่ว่าจะ badminton หรือว่าอะไรก็ตาม1ละห่างไกลยาเสพติด2ละห่างไกลเรื่องของเกม ที่วันๆนั่งอยู่แต่หน้าจอสุขภาพเราก็ไม่ได้ถามว่าในการมาออกกำลังกายในแต่ละครั้งและเราเสียค่าใช้จ่ายต่อเดือนไม่ได้มากมายเท่าไหร่ผมว่าคุ้มค่าแล้ว
ก็หวังจะติดทีมชาติครับเราก็ไปสู่ระดับโลกค่อยๆไต่ อันดับมือโลกไปเรื่อยๆครับมาตีแบดกันนะครับจะได้ร่างกายแข็งแรงไม่ต้องเล่นเกมอยู่หน้าจอทั้งวันนะครับครับจะได้สุขภาพแข็งแรงครับ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งอนาคตของนักกีฬา badminton ทีมชาติไทย ที่จะสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้อย่างแน่นอน น้องภูริธัชอาลี เด็กไทยใจสปอร์ตของเราในวันนี้
สุดยอดครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับขนาดโค้ชนะครับยังเหนื่อยเลยผมบอกแล้วเนี่ยน้องภูริครับแหมมือวางอันดับหนึ่งนะในรุ่นอายุ 12 ปีครับผมบอกเลยครับว่าน้องๆแบบนี้เนี่ยนะฮะเยาวชนไทยแบบนี้ที่มีความสามารถทางด้านกีฬาเนี่ยนะครับถือว่าช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ได้เยอะเลยนะครับเพราะอย่างน้องภูริเองเนี่ยนะฮะตอนนี้เขามีสโมสรนะฮะดูแล นะ SCG นี่โอ้โหสนับสนุนครับเรื่องการเรียนการศึกษาการออกกำลังกายและสำคัญนะฮะน้องภูริเนี่ยเขาเคยดวลกับมือวางอันดับหนึ่งของโลกมาแล้วนะครับไม่ธรรมดาลีชองเว่ย อาจจะไม่ได้จริงจังอะไรแต่ก็มีการสอนเทคนิคกันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะถือว่าน้องประสบการณ์เยอะและอนาคตครับผมเชื่อว่าจับตาดูให้ดีจับอย่างนี้เลยนะครับจับตาดูจับเข่าคุยพอแล้วมั้ยล่ะคิว นะเชื่อเถอะน้องคนนี้จะสร้างชื่อเสียงกับประเทศชาติของเราอีกเยอะแยะมากมาย ไม่ธรรมดาทีเดียววันนี้แนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักกันก่อนแล้วกันนะครับช่วงหน้าฮะมาดูรุ่นใหญ่กันบ้าง รุ่นใหญ่จะแพ้รุ่นเล็กหรือเปล่าแต่รับรองรายการเราเจ้มจนเข้มข้นไหมล่ะไม่มีใครเล่นเล่นคนเดียวก็ได้นะรับรองสนุกเหมือนเดิมแป๊บเดียวครับเจอกัน
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพไอซ์เบิร์ก และไอแคลเซียมพลัส